Minecraft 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 Survival
หมู
ความเดิม
คนน้ำมัน
จากตอนที่แล้ว
ว้าว
ตึ๊ด
ไม่รู้
เชียร์เลยนี้
ลาก่อนคนผมได้เตียงขุดขุดขุดอุ้ยสองก้อนมาทุกคน อุ้ย
<sighs> เช้าเหรอเนี่ย อืม เดินสำรวจ ในยามเช้า โอ้ เป็นเช้าที่สดใสเหลือเกิน ก่อนอื่นขุดเหล็กก่อน ตรงนี้มีเหล็ก ตั้งแต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ขุดนะ อืม โอเค เผาหน่อย อ้าว เหมือนเราจะไม่มีถ่านนะทุกคน อืม วันนี้เราจะทำอะไรดีนะ จะดูแล้วผมว่าต้องย้ายที่อยู่อะ ตรงนี้มันดูไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง เมื่อวานนั้นผมก็ ถือว่าลำบากลำบน อืม โอเค ผมว่าจะย้ายที่จาก ย้ายที่อยู่จากตรงนี้ไปที่อื่นดีกว่า ไม่ปลอดภัยละ เอาทุกอย่างที่ เราเคยวางไว้ มา ไป หนีจากที่นี่ ไปให้ไกล อืม แล้วจะไปไหนดีวะ กลับไปหมู่บ้านไหม ไปหาดูของ อืม โอ้ มีนกบินด้วย อืม ทุกคนคิดว่าไงดี เดินไปทั่ว หรือจะกลับหมู่บ้าน อ้าว เสียง มันเสียงแปลกๆนี่หว่าที่ได้ยินเมื่อกี้ ซอมบี้ตายไป ฮึบ เรียบร้อยหนึ่ง อ่าฮ่า เยอะ เยอะ เยอะแบบนี้ขอหนีก่อน อือฮึ อืม โอ้ นี่มันเศษซาก ซอมบี้ที่โดนเผาเนี่ยนะ อืม แต่ตรงนี้คือ ถ้ำเหมือนกันเหรอ มีถ้ำใกล้บ้านถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค แต่ตรงนี้มีฐานนะทุกคน เราต้องใช้ เราจะเปล่า ก้อนเดียวเอง โห ก้อนเดียว อืม ลึกไม่เอ่ย ขอสำรวจดิ อืม ปุ๊บ What the fuck What is this ตัวอะไรนี่ จ๊ะเอ๋ อ้าว หายไปแล้ว What is this
อืม เดี๋ยวนะ เรามีไม้ โต๊ะครับ ผมว่าครับ สิ่งที่เรียกว่าโล่นะ เพื่อมาป้องกันภัยอันตราย น่าจะช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าทั้งตัวเราไม่มีเกราะเลยนะทุกคน อืม เสียงเมื่อกี้น่าจะเป็น Enderman แต่มันจะไปละ เออ ขอเดินสำรวจหน่อยดิ มีอะไรหรือเปล่าถ้ำนี้ เหมือนดูลึก ถ้ำฐานครับทุกคน ติดิงติดิง ขอฐานด้วย ขอฐาน ขอฐาน ของจำเป็นที่สุดนะ อืม ไม่ใช่ แร่เลยใช่ เรียกว่าแร่หรือเปล่าวะ ก็พลังงานแล้วกัน เชื้อเพลิง อืม มาให้หมดเลย ว่าคงต้องใช้อีกเยอะมาก สำหรับถ่านนะ มาเราจะไปสำรวจกันต่อ ในนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่านะ อืม เฮ้ย มีเถาวัลย์ด้วย ลึกหรือเปล่า ถ้ำอันนี้ อืม โอ้ what the fuck เฮ้ย เกือบวิ่ง เกือบวิ่ง ลืมไปตัวเองมีโล่อ่ะ โดน โดนผม ไอ้โครงกระดูกน่ากลัว ตายไปซะ อ้าว หมดแล้ว แค่นี้ โห ทำเหมือนเป็นทางเข้าถ้ำซะ อลังการ หรือเปล่า ไม่เป็นไร อลังการ มีถาวรก็นึกว่าจะลึก มีแค่นี้เอง กลับเข้าสู่ อุ๊ย เดี๋ยวตรงนี้ก็มี แต่เหมือน โอเค ทุกคน เหมือนมันจะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นปลายถ้ำ เพราะว่าเราหาที่อยู่ดีกว่า ไปตามหาที่ที่เราจะไปอยู่อาศัยทำบ้าน ทำรากฐานที่มั่นคงนะ อืม แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราจะไปที่ไหนดี อืม ผมกลัวว่าถ้าผมอยู่ใกล้หมู่บ้านมันจะทำให้ชาวบ้านแม่งตายหากันหมดเลย เดี๋ยวแม่งซอมบี้สปอน ไป อืม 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 อู้ ดอกไม้สวยดิ แต่คงยังก่อน เราต้องหาบ้าน หาไม้ด้วย เอามาไว้ในตัวเยอะๆไว้ก่อน จะได้ไว้ใช้สร้างบ้าน เพื่อจะสักวันหนึ่งแหละที่หาที่ได้ ไปเดินทั่วตรงนี้เหมือนไปโอมแบบอะไรวะ ป่าร้อนนะ ป่าร้อน ว่าแล้วก็แวะเข้าหมู่บ้านหน่อยแล้วกัน ผมคิดว่าถ้าสร้างใกล้หมู่บ้านเนี่ยต้องทำกำแพงแบบกำแพงเมือง เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านโดนพวกมอนโจมตีนะ อืม แต่ก็ต้องใช้เวลาพอควร ไปวิ่งหาที่ทำเลนทำบ้านต่อ เอ้ย ตรงนี้ก็มันจะเป็นชายฝั่งทะเล ซึ่ง อืม อืม เฮ้ย อ๋อ อ๋อ นั่นมันแกะดำ อืม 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 ถ้าวิ่งตรงไปเราเจออะไรไหมนะ ผมอยากไปทางไปอมทะเลทรายจังเลย อุ้ยเต่า เชี่ยเต่าตัวเบลอเชี่ยเต่า งั้นเอาลูกออกก่อน ดูไม่ชัด เชี่ยเต่าว่ะ เชี่ยตัว ไม่มาดู ดู เอออะ เดี๋ยว เพิ่งเดินออกจากถ้ำได้ไม่กี่ก้าว มันจะมืดอีกแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ จริงแบบนี้ เฮ้ย ตรงนี้มีเหมืองใหญ่ มีแต่เหมือง อ่า ทุกคน ชิป ชิปแล้ว ชิปจริง พระอาทิตย์มันกำลังจะตกดิน โอเคโอ้โหลำอะ ตกดินแบบ โอเค โอ้ my god โอ้ my god ตกดินจริงป่ะ โอ้ my โอ้ no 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 แล้วมันก็มืดแล้วล่ะเนี่ย โอ้ พระจันทร์ก็ขึ้นแล้วอาชีพหายแล้วทุกคน วิ่งครับ กลับบ้าน ไม่ใช่ ไม่ไม่มีบ้านดิ ต้องไปอาศัยหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ฉันต้องการความช่วยเหลือจากพวกเจ้า วิลเลจ เดี๋ยวใส่โล่ก่อน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวเราจะไม่มีชีวิตรอด เดี๋ยว สกิล โอ้ my god นั่นเป็นไส้อะไรวะนั่นอะ โอ้ my god โอ้พระเจ้า วิลเลเจอร์ ขออยู่หน่อย ขออยู่ด้วย เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินเสียงตัว ฮะ Holy shit น้ำมัน สิ่งอันตรายอันดับหนึ่ง ของโลก Minecraft ซอมบี้จิ๋ว ว่าผมไว้ว่ะไอ้ยไม่ถือพวกนี้มาด้วย โอ้ fuck โอ้ต่อย เอ้ย ดบดบโคตรด้วย โอ้ มันต่อยทีสองหลอด แล้วมัน creeper โอ้ โอ้ what the fuck what the fuck bro วิ่งหน้าตั้งเข้ามานอนเลยเหรอ เฮ้ย นอนด้วย นอนด้วย วิ่งแล้วก็วิ่ง ขอ ขอ ขอขุดหน่อยนะ ขอขุดหน่อย อืม ขอ โอ้ย นอนด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยมากนะ คือมันอันตรายมาก ขอ อ๋อ ชิบหายแล้ว ซอมบี้จิ๋ว what the fuck ขอโทษ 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 ไอ้เหี้ย โอ๊ย ชาวบ้าน เปิดประตูทำไมเนี่ย เกือบตาย ใช้สี่หลอด อ๋อ อ๋อ sorry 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 ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ creeper Holy shit เป็นคืนที่อันตรายเหลือเกิน อย่าบอกนะว่า อืม อืม ยอดไปแล้วว่ะ ตัวนี้ ชาวบ้านคนนี้แม่งสุดยอดไปเลยว่ะ การ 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 เชี่ยเมื่อกี้ถ้าผมเดินไปไกลกว่านี้ผมน่าจะไม่รอดแล้ววะคืนนี้ ยังดีที่ยังอยู่ใกล้หมู่บ้าน อืม โอเค วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ แต่ อ่าไม่นะ you may not rest now there are monster nearby oh my god มี monster อยู่ใกล้ เอาขอโทษขอโทษปลุกปลุกเอาเอาไม่ใช่ดิอ่ะปลุกมันให้นอนใหม่อีกรอบ สงสัยต้องไปเคลียร์มอนข้างนอกสินะ โอเคเจอแล้ว ไอ้หนุ่มหน้ามนต่อยหน่อย ต่อยหน่อย ขอให้จักนอน คืนนี้ขอพักก่อน พอแล้ว เจอหนักแล้ว เชียร์ทุกคน มันยังนอนไม่ได้ ผมต้องรอก่อน monster พวกนี้มันเยอะเกิน ถ้าจะเคลียร์ผมก็น่าจะตาย อืม อ๋อได้แล้ว เจอกันวันต่อไป
อะ